ไม่ทัน
อืม
411
400ที่เป็น ไป
รัชกาลที่สี่เสียเนี่ย
เป็นร้อยปี
รัชกาลที่สี่เสีย รัชกาลที่สี่เสียท่านทำถวาย
อืม
สมเด็จ
อืม
ท่านทำถวาย
อืม
สมเด็จโต สมเด็จพุทธาจารย์โต
2411
อืม
เกจิอาจารย์ที่ดังที่สุดในประเทศไทย
เนี่ยชวดบอกอะบอกอะลืมหมด หัวไอ้ที่นั่งกันอยู่ในหัวไม่ดีทุกคน
ฮะ
บอกหัวไม่ดีทุกคนจำไม่ได้หรอกลืมหมด พ่อนะพ่อนะตอนนี้ปู่บอกไปนะเดี๋ยวพอไปถึงปุ๊บนะปู่มึงบอกมาว่าอะไรนะปู่มึงบอกมาว่าอะไรนะพ่ออะ <laughs> ดูไอตอนนี้ตอนอยู่กับปู่ก็อ๋ออ๋อนี่เลยเนี่ยเคิมไปตามปู่ไงเดี๋ยวพอไปปุ๊บจำไม่ได้แล้ว พอกันหมด
ไม่จำ
ไม่จำ
จำไม่ได้
หัวไม่ดี แก่แล้วหัวแก่แล้วหัวไม่ดี นี่ถ้าอยู่คนเดียวได้ตัวเล็กมาอยู่ก็อยู่อย่างเงี้ยเงียบ
คนเดียวมีคนเดียว มีคนเดียว
ยังดีไอ้ตัวเล็กมันมา
แต่มันชาที่ขาเนี่ย ขานี่ชา
ชาเพราะอะไร
ฮะ
ชาเพราะอะไร ปวด
ม
ปวดแล้วชาหรือัว่า
นชา ชามาแต่เดิมเลย
อ๋อแสดงว่าเป็นเหมือนพวก เส้นเส้นเป็นอะไรเกี่ยวกับเส้นเส้นอย่างเงี้ยนี่
อันนี้ ชา
ถ้าชาชาก็ต้องนวดสิปู่ ถ้าชาอย่างเงี้ยต้องนวด
แล้วก็บีบเลย
บีบเอง ลองมีคนบีบ
เลี้ยงเป็ดเป็นร้อยเลย
ไม่เป็นร้อย มีสัก30 ตัวกว่าตัวเลย
เห็นน้อยบอก200
โอ้ยตอนนั้นเลี้ยงเยอะแยะ
ตอนนี้ไม่มีละมีหน่อยเดียว
ตอนนี้เลี้ยงคลายเครียดเนี่ยปู่ถ้าไม่มีเป็ดเลยก็ไม่ดี ให้พอมีบ้าง
อ่า
อาศัยให้พอมีบ้าง
จะเลี้ยงเยอะๆก็ไม่ได้
ไม่ไหว คนซื้ออาหารไม่ไหว
จิ้มมันคอยจะทำนา มันไม่เว้นไว้ให้เป็ดเลย
อ่า
ไม่มีที่เป็ดวิ่ง แล้วตอนนี้มันก็มีน้ำตลอดนะ
อ่า
ไอโซลาร์เซลล์อ่ะ มันปั๊มน้ำออกมาตลอด เป็ดมันมีน้ำเล่นตลอดไม่เหมือนในตอนนั้นอีตอนนั้นต้องติดเครื่องอีตอนเป็ดเยอะตอนนั้นต้องติดเครื่องโอ้ลำบากพ่อไม่อยู่ก็ติดกันไม่ได้หนูนะถ้าพ่อไม่อยู่ให้หนูไปเฝ้านะเป็ดไม่ได้อาบน้ำละวันนึงแม่งไล่ลงสระหนูติดไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็ยังว่า ตอนนี้มีไม่ถึง100ตัว เนี่ยเป็ดเนี่ยที่เอาไข่มาให้ปู่นะมีไม่ถึง100ตัวหรอก เอามาลงให้ใหม่ เอาไว้ให้กินไข่เฉยๆไว้เลี้ยงกินไข่
อ่า ขายมั่งขายได้มั้ง
ก็ขายในหมู่บ้านเลยเนี่ยเขาสั่งเป็ดก็เป็ดมันน้อยอะเนาะคนกินก็กินกันทุกวันเลยเป็ดก็ไข่ไม่ทัน
อ่า
ออเดอร์ต้องรันคิวกัน จะให้เพิ่มเป็ดก็ไม่ได้นะโอ้โหไม่กินอาหารโอ้ มันกินแหลกอะ กินมากกินไม่ พูดถึงลมมันดูเหมือนมันจะเย็นก็เหมือนนะแต่ว่าต้นไม้มันบังลมหมดนะ
อ่า
มันไม่มีอะไรเล็ดลอดเข้ามานะ บันทึกมา
เบอร์
โฟกัสตึ้ง ไม่เปิดแล้ว เก็บไว้ นี่มันยังรั่วอยู่ปะเนี่ยปู่เอาไอ้นี่มากุไว้นะมันยังรั่วอยู่ไหม ฮะเวลาฝนตกอะรั่วไหม
รั่ว ตอนนี้มันจะรั่วทั้งบ้านแล้ว
เป็นมั่งเหมือนกัน
ในครัวก็รั่วตรง
เป็นเหมือนกัน
ทางประตูที่จะเข้าไปในครัวก็รั่ว ถ้าฝนตกตรงนั้นก็เปียกต้องเอาถังไปรอง
โน่นเนี่ยเราตายเมื่อไหร่ มันก็ทำ
ก็ทำไมไม่ไปอยู่ บ้านกรุงเทพกะแจ๋วอะ
ไหน
ทำไมไม่ไปอยู่กรุงเทพกะแจ๋ว ปู่อะ
แถวเขาก็มันจะมาอยู่นี่
ตอนนี้อะดีปู่อยู่เนี่ยสมมติถ้าตัวเล็กมันไปเรียนหรือยังไงอะ
อ่า
ปู่จะมาอยู่คนเดียวไม่ได้นะ
นี่มันเรียนคอม
มันเรียนกรมมาดิมันมาตั้งโรงเรียนอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย มันหนักหนาสาหัสก็ต้องไปอยู่กับแจ๋วอยู่คนเดียวไม่ได้รู้เปล่า ถ้าเป็นไรไปล่ะ
อ้วนไหนเนี่ยมึงอ่ะ
อ้วนจะตายนี่เป็นผังผืดนี่
อ่า
ปวดนี่
อ่า
ก็หนูเลิกขายแล้วผัดไทยผัดจัด ปวด หมอให้เลิก หมอให้เลิกต้องเลิก
หมอให้เลิกไง
เป็นผังผืดไงถ้าแม่ก็ต้องไปผ่า กลัวแล้วผ่ามาแล้วก็ไม่หายแต่มันก็เป็นอีก หนูก็เลยเลิกแม่งเลยเปลี่ยนอาชีพก็ได้วะ
ทำอาชีพอะไรอ่ะ
ขายของก็ขายที่เดิมที่หนูขายเนี่ยแต่ขายนี่แทน ไอ้ขนมครกญี่ปุ่นน่ะ ที่เป็นลูกกลมๆมาขายอย่างนั้นแทน มันเบาหน่อยไงแล้วข้าวของหนูก็ไอ้นี่หมดเลย